สวัสดีครับ ผู้ติดตามเพจจรัสสุดา channel นะครับนะวันนี้ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันที่อากาศ หนาวนะครับ ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขณะนี้ อากาศอยู่ที่ประมาณสิบ สิบเจ็ด องศานะครับ สิบองศานะครับ ก็มาทำการ แนะนำนะครับวิธีการในเรื่องของการขยายพันธุ์ทุเรียนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการ ทาบกิ่งนะครับ ทาบกิ่งนะฮะเพราะว่า ผม ปัญหาที่เจอก็คือซื้อต้นทุเรียนนะฮะมา มาเยอะนะครับ น่าจะนับรับไปรวมรวมกันก็เป็นหมื่น นะครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็มันตายนะฮะตายแล้วก็ซื้อใหม่นะฮะซื้อไปซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหาก็คือ เฮ้ย มันค่าใช้จ่ายมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าปลูกแล้วตายนะครับมีรอดบ้างนะครับ ทีนี้วิธีการผมก็เลยสัญญากับตัวเองว่าต่อไปเราจะเลิกเลิกซื้อแล้วนะครับเพราะว่ามันแพง เราก็มาทำการขยายพันธุ์เองนะครับ ก็ลองมาหลายวิธีนะฮะก็เสียบยอดนะครับ แต่ว่า ฝีมือน่าจะยังไม่ไม่ถึงไม่ถึงขั้นนะยังไม่เป็นเซียนนะ ก็มาทำการ ทาบกิ่งนะครับ ก็ก็รอดนะฮะก็เลยวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเรื่องของการทาบกิ่งนะครับนะก็ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อ หลายพันนะครับ ตอนนี้ ก็ มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับที่ ที่อยากลองปลูกดูนะครับนะก็มี หมอนทองนะครับ หมอนทองแล้วก็ มูซังคิงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่ซื้อมาเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือ ทุเรียน เนื้อแดงนะครับ จากอินโดนะครับ ก็ต้นนี้ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็มาขยายนะครับ ก็จะแนะนำนะครับวิธีในการเรื่องของการทาบกิ่งทุเรียนนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับจะมีอยู่ นะครับ อันแรกนะครับก็คือมีด นะมีดคมๆนะครับ อย่างที่สองก็คือเชือกฟางนะครับ แล้วก็ เทปพลาสติกพันนะครับ เทปพัน นะวิธีการเริ่มแรกเราก็ เลือกนะครับ ต้นนะครับ ต้นที่เราชำไว้นะครับ ให้ให้ใกล้เคียงกับ ตัวกิ่งที่เราจะทาบนะครับ นะ ทีนี้เราก็ลองประกบกันดูนะฮะ เราจะ ลงบริเวณไหนนะครับนะแล้วจากนั้นเราก็ทำการนะครับ ปาดด้านข้างนะครับ ด้านข้างของ ของกิ่งที่เราจะทาบนะฮะ ก็ปาดลึกลงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ไม่ถึงชั้นเนื้อนะครับ นะ ยาวนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัส เขาได้ได้สัมผัสกัน นะมีดที่ใช้จะต้องคมนะครับ ต้องคม พยายามปาด ให้ได้ครั้งเดียวนะครับ นะอย่าทำหลายๆครั้งนะครับ ไม่งั้นกิ่งจะช้ำ กะดูนะฮะ ข้างบน มาร์กไว้นะประมาณช่วงนี้นะครับด้านล่างช่วงนี้ นะแล้วก็ทำการปาด ปาดให้ถึงเนื้อนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าเนื้อนะฮะ หลังจากนั้นจะใช้เชือกฟางนะฮะเชือกฟางของเรา นะ ผูกประกบ ประกบให้แนบนะครับ แล้วก็พันนะครับพันให้แนบเลยนะครับ ให้ต้น นะครับประกบกันให้แน่น ให้สนิทนะฮะเท่าที่ทำได้นะครับเพื่อ เยื่อเจริญนะครับจะได้วิ่งหากัน มัดผมใช้เชือกฟางมัดก่อนนะครับเพื่อ ตรึงนะครับ ตรึงให้ สองอันนะครับกิ่งสองอันเข้าหากันหลังจากนั้นนะครับจะใช้ตัวเทป เทปพลาสติกนะครับพัน พันเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเข้าอาอาจจะทำให้เกิดเชื้อรานะครับขึ้นแล้วก็ แผลที่เราปาดไว้นะครับ ที่เราประกบกันนะไม่สนิทนะฮะ พันแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็พัน ปิดไว้นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ทำการนะครับ บากนะฮะ เห็นไหมกิ่งที่เราทาบไว้นะครับ บากออกนิดนึงนะฮะบากผิวออกนะครับเพื่อให้ กระตุ้นนะครับให้ ตัวกิ่ง ที่เราทาบนะครับพยายามดูดน้ำเลี้ยงจาก ต้นต้นตอเรานะครับ นะแล้ว กิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมที่เป็นยอดกระโดง นะ เราตัดทิ้งเลยนะฮะ เราตัดกิ่งนี้ทิ้งเลยนะครับ นะฮะ กิ่งที่เป็นต้นตอ นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้นะครับ กิ่งที่เราทาบนะครับ ข้อดีของมันก็คือ เราจะสังเกตนะครับคือเราสังเกตข้างนอกได้เห็นนะว่า ต้นยังยังแข็งแรงอยู่นะครับถ้าเกิด กิ่งนี้ตายนะฮะก็ไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้นะครับแต่ถ้าเกิดกิ่งนี้ยังยังโตอยู่นะครับ แล้วผิวสัมผัสยังแน่นอยู่นะครับ เราก็ทำการตัด ตัดออกนะครับ นะ ที่ผมลองทำดูนะฮะใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนแผลจะสนิท นะผมเคยลองตัดก่อนหน้านั้นนะฮะประมาณ สองเดือนนะครับ นะฮะยอดตายนะครับเพราะว่า แผลยังไม่สนิทนะครับแล้วก็การที่จะดูดน้ำเลี้ยงจากต้นตอนะยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับหลังจากนั้นเราก็ ตัดนะครับแล้วก็ไปอบ นะฮะอบในถุงก่อนนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ นะครับแล้วก็เอามาข้างนอกแล้วก็ เอาไปชำนะครับเพาะชำ อยู่ข้างนอกนะครับดูแลปกตินะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมียอดอ่อนมาเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ขยายต่อไปได้เรื่อยๆนะครับนะฮะเพราะว่า ต้นนี้นะฮะ เป็นต้นที่ มันหักนะครับ โคนมันหัก นะครับแล้วก็มันแตกยอดใหม่นะครับตอนแรกผมตอนนะฮะ ลองฝึกตอนนะครับแต่ ข้อเสียของการตอนก็คือรากมันเดินไม่ค่อยดีนะครับพอเราไปลงแล้วมันไม่ค่อยรอดนะครับผมก็เลย ลองฝึกนะครับวิธีใหม่ก็คือการ ทาบกิ่งนะครับซึ่ง ไม่ค่อยมีใครทำ นะครับเพราะว่าจากการที่ผมดูในใน เอ่อ YouTube หรืออินเทอร์เน็ตนะครับไม่ค่อยมีใครทำนะครับผมก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมันมันใช้ได้ไหมนะครับแต่ว่ามันมันใช้ได้จริงๆนะมันติดและสามารถที่จะปลูกได้ นะครับ จากการที่อยากรู้อยากลองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การตั้งใจว่าจะไม่ซื้อต้นทุเรียนอีกนะครับเพราะว่า ลงทุนไป น่าจะเป็นหมื่นนะฮะซื้อมานะครับต้นเป็นพันก็ตาย ก็เลย สัญญากับตัวเองว่าจะ ไม่ซื้อมาฮะไม่ซื้อต้นทุเรียนแต่จะขยายทุเรียนเองนะครับก็ลองมาหลายวิธีนะฮะเสียบยอดก็ไม่ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าฝีมือน่าจะไม่ถึงนะครับก็เลยลองดูนะครับว่า เอทุเรียนน่าจะทาบกิ่งได้นะฮะก็เลยลองทาบกิ่งดูนะครับ เห็นไหมฮะเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ แผลก็เริ่มสนิทแล้วนะครับนะ ต้นไม้จะพยายามที่จะ ดูแลตัวเองนะครับ มันก็จะเริ่ม ติดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนะช่วงนี้ก็อนุบาลไว้ก่อนนะครับจนกว่า แผลจะสนิท แล้วเราก็เอาไปปลูกนะครับให้ต้นแข็งแรงก่อน นะ ก็มี สามพันนะครับที่ผมได้ลองดูนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองนะครับ หมอนทอง แล้วก็มูซังคิง แล้วก็อันนี้เป็นทุเรียนแดงอินโดนะครับ การทาบนะฮะใช้เวลาประมาณนะครับสามเดือน นะถ้าสามเดือนยอดยังพุ่งดีไม่ตายนะครับเราก็สามารถตัดกิ่งนะครับแล้วก็ มา ชำใส่ถุงอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่เรา ทาบกิ่งนะฮะเราจะใช้ถุงเล็กนะฮะถุงเล็กเพราะว่าถ้าใช้ถุงใหญ่ฮะมันจะหนัก นะครับอันนี้คือกิ่งนะครับที่ผมได้ทำการทาบทาบไว้นะครับแล้วก็มาปลูกนะครับ นะฮะ ดูนะ สนิทนะครับสนิทแน่น อันนี้ก็เป็นนะครับต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมได้ทาบกิ่งไว้นะครับ อันนี้จะเป็น ทาบ สองรากนะฮะ ทาบสองรากนะครับประกบคล้ายๆเป็นการเสริมรากไปในตัวนะครับ นะก็ติดดีนะฮะ ก็ลองมาปลูกดูนะฮะ เพื่อศึกษาต่อนะครับว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับแต่ดูจากต้นนะครับก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงอยู่ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับทุเรียนบ้านที่เราได้เพาะนะครับก็ซื้อเม็ดนะครับผมซื้อเม็ดมาจากภาคใต้นะ เขามีขายในเพจนะครับ กิโลสามสิบบาท นะฮะก็เม็ดเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ไปปลูกไป เสียบยอด บ้างแล้วนะฮะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่เราได้ทำการ เพาะเม็ดไว้นะครับ ก็เอามาทำเป็นต้นตอนะครับในการที่จะเสียบยอดนะครับจะทาบกิ่ง นะหรือจะปลูก นะเอาไปปลูกให้ต้นโตแข็งแรงนะครับแล้วค่อยไปเสียบเสียบข้างอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ทุเรียนบ้านนะครับรากจะแข็งแรงนะครับแล้วก็เดินดีนะฮะสามารถจะเลี้ยงกับ ต้น ยอดอ่อนทุเรียนพันธุ์ดีได้นะครับ